แต่จบตานี้เสร็จพอก่อนละจะไปอัปเดตต่อ
คือใครพูดไป ใครพูดปะ มันพูดกันทั้งทีมเลยนี่หว่า เชี่ยนี่ เราก็โดนเหมือนกันว่ะเฮ้ยปิดดิปิดดิ โอเคมันเซลฟิก มามามาเรามาช่วยเพื่อนกันก่อน โดนใบแล้วตายอยู่ดี ขอบูคืนนะครับ โอเคขึ้นมาก่อนเล็กเลยดีกว่า แผนที่มังกรเล็กจำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย เปิบ ไปเราไปมังกรเลย รีบไปโซนนะ คุณนี่อ๋อ ข้างล่างเอาแล้ว โลมาแล้วแต่เราไม่สี่ว่ะเฮ้ย มังกรเกิดแล้ว มันเจ็บหมดแล้วนะเฮ้ย ตัวนี้ไม่เล่นตัวนี้ไม่เล่น โอเคเสีย จะเปิดอยู่ไหม สวย รอรอรอปุ๊บ ตาย โอเคมันไม่ได้มังกรนะ เหมือนเดิมครับมังกรเล็กเกิดเรามังกรเล็กครับผม แต่ปกติถ้าเล่นกับเพื่อนผมจะให้ carry มาเล่นมังกรเล็กนะเพื่อต้นเกม carry จะได้เกิดเกิด เฮ้ยขังเลย ปุ๊บสวยปั๊บปั๊บปั๊บ รอรอรอ เปิ๊บเปิ๊บตายอยู่ดีละเพื่อนดูขนาดนี้ very good อ๋อเปิดก็เปิด ถ้าไปมังกรไม่ทันก็เปิดเปิดควิดไปหนึ่งที ไม่ยังควิดกูสองรอบอีกแล้ว ข้างล่างน่าจะไหวเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำอะไรเลสกูเนี่ย เฮ้ยข้างบนอ๋อตายอยู่ดิเดี๋ยวนะรอรอรออันติปุ๊บไปเราน่าจะได้ โอเคได้ตัวนึง เฮ้ยมันอันติ สวน อืมลงมาแล้วรอรอหนึ่งสอง หนึ่ง สองแข็งโอ้ไม่ทัน น่าจะแข็งหน่อย โอเคพอเล่นขึ้น ตังค์เท่าไหร่ ทีมเรารวยแล้วตอนนี้ ข้างบนสอง ได้กลาง ถือว่างาม อันนี้อาจจะมึนๆนิดนึง เพราะโดนเวท เออเอาจริงๆนะถ้าป่าแผ่นนี้โดนเวทนี่คือ มันมันเกิดยากนิดนึง ถ้าเราโดนโถมหนักเกินอ่ะมันก็ไม่ไหว กูโดนอะไร จักเกิดมังกรก่อน สวยทิพย์ อ๋อพุ่งแล้วพุ่งทำไม เอาดักต่อเลย มันไล่ขนาดนั้นเลย เกินไปว่าเรา อืมกูจะตายแล้วเอานี้น่าจะตายแล้ว เลือดน้อยด้วยไม่น่าบวกไปดีกว่า เล่นได้นะเล่นได้นะ บ๊ายบายหายหมด สะอาดตาเลยกู บางเกิน ฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม อยู่ควิดเลยขนาดนั้น อ๋อแล้วก็ในเมื่อ ดาร์กตัวนี้มันตีไกลใช่ไหมแต่มันตีป้อมไม่แรงอ่ะเออ มันช่วยถ่วงเวลาให้มากอยู่แต่มันตีป้อมไม่แรงอยู่ดีเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาไปปล่อยระหว่างป้อมหรือว่าเอาไปปล่อยในป้อมเลยนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตีป้อมได้แล้วก็ให้ป้อมมันตีดาร์กไปประมาณนั้นเราจะได้ตีป้อมได้ ไม่งงใช่ไหมกับคำพูดกูไม่น่างง
Invigorating. Objection overruled.
อย่ายกกูก็พอเฮ้ยแม่ง สัตว์ ผมเสียว่าไปจังหวะเมื่อกี้ เอาของมาฝากจ้า ลืมจ้าปล่อยไม่ทันแล้วจ้าจังหวะนี้ ตายหามันนะ
Welcome to my orchestra.
ตบไปไม่ได้ป่าวะว่ามันจะตบกูสวนนะแค่นั้นแหละที่กูกลัว
Your tower has been destroyed. Ready.
มันจะตบมันได้ไหม กูก็ไปโดนมันขัด สามทางเลย เรารอสิบห้านาที พวกนี้จะรอหรือเปล่า มันน่าจะทรมานเลยโดยจะส่ง
Keep your mouth shut.
ไม่หนุกนะ ทรมานเรามาเอาดักดีกว่า จะจบป่ะทีมเราจะจบป่ะ
Good listeners are much more rare.
สองที่แตก ฟาเลนเพื่อนเราฟาเลนตุ๊ตัดโอ้โหตุ๊ตัดตั้งแต่ที่ตีตีแล้วอ่ะ โอเคครับผมก็การเดินเกมมันก็อาจจะเป็นมึนๆนิดนึงตอนนี้ ขี้เกียจขี้เกียจไม่อยากอัดใหม่อ่ะไม่ชอบอัดใหม่ อัดปุ๊บอยากได้คลิปปั๊บก็เอาตามนี้ไปดูเลยแล้วกัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องกูด้วยนะฮะ ช่องนี้เป็นช่องอับจนมากที่ไม่มีคนดูเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เดือนหนึ่งลงคลิป